สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ เจอกันกับน้องไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับน้องไก่ฝากแนวทางดีๆ หวยรัฐบาลไทยนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นแนวทางของน้องเบียร์นะครับ จากน้องเบียร์นะครับ เป็นลูกน้องนะครับ น้องเบียร์จัดให้แน่นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยากรู้ว่านะครับ น้องเบียร์จัดแนวทางอะไรให้พ่อแม่พี่น้องบ้างนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไปดูกันนะครับ
วันนี้นะครับน้องไก่ฝากแนวทางดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทางนี้นะครับมาจากน้องเบียร์นะครับ น้องเบียร์จัดให้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่นะครับ สามตัวบนนะครับ น้องเบียร์นะครับ จับให้นะครับ มีเลขนะครับ 380 นะครับ กับ 55 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นแนวทางชุดแน่นๆ ของน้องเบียร์นะครับ ว่าชอบแนวทางของน้องเบียร์นะครับ ก็จัดไปแน่นๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ จากแนวทางของน้องเบียร์ แนวทางวันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบแนวทางของน้องเบียร์นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่ง เพื่อรับข้อมูลใหม่ๆ ดีๆ นะครับ จากช่องน้องไก่ป่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ